สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเอกตุ้ย Channel นะครับละอ่อนเมืองแป้นะครับ วันนี้จะมาสาธิตการ ผ่าหลังกุ้งนะครับ แกะเอาเส้นดำออก โดยที่เราไม่ต้องผ่านะครับ เมนูที่จะทำวันนี้ก็เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอากุ้งมานะครับแล้วก็แกะเปลือกนะครับ แกะเปลือกได้แบบนี้แล้วนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ แทงไปที่หลังของกุ้งครับ แล้วเดินขึ้นมาครับ จิ้มก็จะออกมาเลยนะครับ ตัวไหนเยอะ ก็ออกเยอะตัวไหนไม่มีก็ออกนิดเดียวนะครับ แต่ตัวนี้นิดเดียว ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ แทงไปเลยครับตรงเส้นหลังมันครับ ก็ดึงออกนะครับ นี่ครับผม เสร็จไปนะครับหนึ่งตัวนะครับ ลองให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับ แทงเข้าไปด้านหลังกุ้งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึง เส้นมันออกมานะครับนี่ครับ ง่ายไหมครับ เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยๆนะครับ ในการทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับ สำหรับนี้ก็ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ